วิธีป้องกันที่ไม่ทำให้พินัยกรรมถูกกล่าวหาว่าเป็นพินัยกรรมปลอม ง่ายมากเลยครับ ไปที่เขตที่อำเภอทำพินัยกรรมกับเจ้าหน้าที่เลย เพราะฉะนั้นจะมีหลักฐานแน่นอนว่าพินัยกรรมเนี้ยจริง เพราะมีเจ้าหน้าที่รัฐรับรองอยู่ณวันเวลานั้น แต่ท่านอย่าลืมพินัยกรรมฉบับหลัง ทดแทนพินัยกรรมฉบับแรกหรือยกเลิกพินัยกรรมฉบับแรก เพราะฉะนั้นต่อให้ไปทำพินัยกรรมที่อำเภอแล้ว ไม่รู้มันจะมีของปลอมเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะมาแย่งมรดกกัน ในหนังในละครผมบอกให้ของจริงก็มี ปัญหาการฟ้องร้องทั้งหมดอ่ะมันเกิดจากความ ไม่พออยากได้ทั้งๆที่ไม่ใช่ทรัพย์ของเราเป็นทรัพย์ของมรดก พินัยกรรมที่ดีควรเขียนเพื่อสร้างรักสามัคคี ติดตามนะครับเรียนรู้กันไปเดี๋ยวผมจะทยอยอธิบายให้ว่าวิธีการเขียนพินัยกรรมเพื่อสร้างรักสามัคคี พี่น้องไม่คิดฟ้องร้องเป็นอย่างไรบ้าง ใครมีประสบการณ์ครับเกี่ยวกับฟ้องร้องแย่งมรดก สุดท้ายเป็นยังไงบ้างครับ เจ็บปวดกันแค่ไหนทนายรวยพวกท่านซวยกันมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังดูครับ